ใบหน้าของเราเนี่ยก็คือแบบเซียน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 เข็ม สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตองก็อยู่ที่ Charmer Clinic นะคะ สาขารัชดาภิเษกอีกแล้ว หลังจากที่แบบว่าเนอะช่วงโควิดที่ผ่านมาคลินิกต่างๆเนี่ยคือปิดหมด และด้วยความที่ใบหน้าของเราเนี่ยก็คือแบบเซียนเข็มมากๆ มันไม่ได้จิ้มมานานแล้วอะมันก็ต้องมาโดนสักทีนึงนะคะ ก่อนที่จะมีโควิดอะตองได้มาทำ HIFU ที่นี่ และ HIFU ที่เนี่ยดีมากหน้ามันเรียวขึ้นจริงๆ เราทำไปหน้าเราก็แบบสวยถูกไหมแต่พอโควิดผ่านไปตอนนี้นะคะ แก้มเราก็เริ่มกลับมา บริเวณแก้มเอยเหนียงเอยพอเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมมันก็จะมีแบบห้อยๆตรงเนี้ย มันก็ไม่ work ถูกปะเราก็ต้องมาจัด fat bomb ที่นี่ ซึ่ง fat bomb ที่ Charmer Clinic เนี่ยถามว่ามันดียังไง เขาบอกว่าสารสกัดที่เป็นอยู่ใน fat bomb นะคะ มันมาจากสารสกัดจากธรรมชาติ อีกอย่างหนึ่งคือที่เนี่ยมันไม่ต้องฉีดเยอะ คือ meso fat ที่อื่นเนี่ยเราจะฉีดแบบหลายซีซี แต่ที่เนี่ยคือเราฉีดเป็น fat bomb ของเขาเนี่ยก็คือเหมือนแบบฉีดแค่ 2 เข็มบ้างหรือถ้าเกิดใครที่มีแบบไขมันเยอะๆ ก็อาจจะฉีดแบบ 4 เข็ม ซึ่งมันจะเห็นผลเลยเว้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้เราจะไม่มาทำแค่อย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเรามาคลินิกแล้วเราก็ต้องแบบจัดเต็ม ก็คือตัวอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะมาทำวันนี้ คือเราเห็นรีวิวเยอะมากๆมากๆเลย เพราะว่าที่ Charmer เนี่ยนะคะเขามีตัว Barbie Eye มันเหมาะสำหรับคนที่แบบใต้ตาคล้ำเราพักผ่อนน้อยดูซีรีส์เยอะดื่มน้ำไม่เพียงพอ คนที่เป็นภูมิแพ้ก็สามารถมาทำได้นะคะ ที่แบบว่าใต้ตาคล้ำๆหรือว่าเรารู้สึกว่าตรงใต้ตาตรงเนี้ยเรามีริ้วรอยแล้วเริ่มมีริ้วรอยเล็กๆ ริ้วรอยเล็กๆนะคะ คือถ้าเกิดเป็นริ้วรอยแบบโหใหญ่ๆ ตาลึกโบเนี่ยแนะนำว่าฟิลเลอร์ดีกว่า แต่ถ้าเกิดตัว Barbie Eye ตัวเนี้ยเขาเป็นไฮยา ก็คือเหมือนแบบพอฉีดเข้าไปอ่ะมันก็จะกระจายใช่ไหมกระจายเข้าไปตรงนี้ทำให้ใต้ตาเราเนี่ยดูสดใสได้ดูอิ่มมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่า แล้วมันดีตรงที่ว่า พอเราฉีดเข้าไปมันจะเห็นผลเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดเต็มให้ดูทั้งตัว fat นะคะ แล้วก็ตัว Barbie Eye ว่าแบบเอ้ยหน้าเราเนี่ยจะไปดู bright ขึ้นดูสวยขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มันก็จะรู้สึกว่าใต้ตาเราจะมีร่องๆตรงนี้แบบเติมให้มันดูแบบสดใสขึ้น
แต่ถ้าเราไม่ได้อยากแบบฉีดฟิลเลอร์นะที่ทางคลินิกของ Charmer Clinic เราจะเรียกว่าเป็นตัว Barbie Eye ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะมันฉีดเพื่อให้เหมือนผิวมันฟูขึ้นร่องมันตื้นขึ้น
อันนี้คือพอเราฉีดอะมันก็จะเห็นผลเลย
ใช่ฉีดแล้วเห็นเลยว่าฟูขึ้นแต่ว่าอาจจะแบบ หลังฉีดทันทีอาจจะมีบวมๆหน่อยค่ะแต่ว่าประมาณสักวันหนึ่งถึง2 วันนี้มันก็จะเซ็ตตัวแล้วก็จะพอดี
ตาก็จะแบบว่า clean หน้าเรียบร้อยแล้วนี่คือเป็นแบบใต้ตาจริงๆนะคะ ที่แบบ clean เครื่องสำอางออกไป ก็เดี๋ยวจะมาฉีด Barbie Eye นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องแล้วเดี๋ยวรอฉีด
I love you. 나의 사랑이란 I Love you. 가끔 느껴지는 두근거림. Oh no no 그건
แบบดีมาก จริงๆ อันนี้คือแบบ happy อ่ะ ไม่เจ็บเลยเพราะคุณหมอมือเบามาก แนะนำว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่ากลัวฟิลเลอร์หรือว่ากลัวเรื่องแบบว่าเอ้ยมันจะแบบสลายไหมอะไรอย่างเงี้ยลองมาฉีดตัว Barbie Eye ดูแล้วแบบมัน work จริงๆ ก็คือตัวเนี้ยมันจะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะมันมาฉีดซ้ำได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดใครที่กลัวฟิลเลอร์อะไรเงี้ยต้องว่าจริงๆตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะ แล้วคือมันไม่ต้องกลัวว่ามันจะสลายไม่สลายอะไรเงี้ยคือเรามาฉีดซ้ำได้ทุกๆเดือน แล้วมันเป็นตัวไฮยาไงมันปลอดภัยอยู่แล้ว
My love 네가 정말 좋아. 이젠 나 네가 안아줄래? 풍덩 빠졌어. 예쁜 내 맘.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะตองก็ทำตัว Barbie Eye เนาะ แล้วก็ตัว Fat Bomb เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นหน้าแบบว่าอุ้มๆอย่างนี้ ก็คือเราฉีด Fat Bomb มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวยาแบบแน่นๆ จุกๆ แต่ตัว Barbie Eye เนี่ยคือแบบ happy มาก เพราะว่าเราไม่เคยฉีดเลย แล้วเราอ่านแต่รีวิวมาใช่ปะพอวันนี้เราได้มาลองฉีด อันนี้คือ clean หน้าออกแล้วอะคือมันเติมเต็มเข้าไปตรงแบบใต้ตาเราดีมากอะคือจากที่แบบใต้ตาเราแบบดูคล้ำๆ ดูเหนื่อยๆโทรมๆพอแบบเติมเข้าไปอะเฮ้ยมันแบบดีมันดูสดใสดูแบบอิ่มอะดูผิวมันฟูขึ้น ตอนนี้เขาก็มีโปรเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ที่มาฉีดก็คือ 1,999 บาท คุ้มมาก คือถ้าเกิดใครไม่อยากแบบฉีดฟิลเลอร์ กลัวนู่นกลัวนี่อะมาลอง Barbie Eye เว้ย มันดีจริงๆ ใครนะคะ อยากจะมาที่ Charmer Clinic เนี่ยก็สามารถมากันได้ เพราะว่ามาง่ายมาก รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT รัชดาภิเษกนะคะ ทางออกหนึ่งเดินเข้ามาปุ๊บ มองขวามือนะคะนางก็จะมีป้ายเขียวๆเห็นได้แหละว่า Charmer Clinic โอเคงั้นก็เดี๋ยววันนี้นะคะตองทำเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย